รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการพระคุณที่ 3 นิยามแห่งการให้ด้วยหัวใจคนเป็นครูครับ วันนี้เราอยากจะขอบคุณหัวใจของคนเป็นครูทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ไม่เคยละทิ้งปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนครับ
ทุกคนที่ร่วมเป็นกำลังสำคัญในการดูแลช่วยเหลือคุ้มครองนักเรียนจนทุกคนเติบโตเป็นเด็กที่มีคุณภาพในสังคมค่ะ
รวมถึงขอบคุณทุกท่านนะครับที่ทำงานด้วยหัวใจรวมถึงมือทั้งสองข้าง
ค่ะ
ที่กลายเป็นแรงผลักดันครับที่ทำให้น้องๆนักเรียนที่ขาดโอกาสได้รับโอกาส น้องๆที่ขาดความอบอุ่น ได้รับความอบอุ่น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ค่ะโดยเฉพาะคุณภาพทางการศึกษาที่ดีนะคะทักษะชีวิตที่มีประสิทธิภาพรวมถึงคุณธรรมจริยธรรมที่ถูกสอดแทรกไว้ในบทเรียนโดยครูผู้สอนค่ะ
ต้องขอบคุณครูนะครับที่ทำงานบนพื้นฐานของความเป็นครู แล้วก็ทำงานภายใต้ระบบของการดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองเด็กนักเรียนตลอดมาครับ
การทำหน้าที่ของครูในวันนี้ เราจะเห็นอีกบทบาทของงานครูที่ไม่ใช่แค่ในห้องเรียน แต่อยู่ในพื้นที่ชีวิตของนักเรียน นั่นหมายถึงการดูแลช่วยเหลือให้เด็กๆ เหล่านั้น สามารถอยู่ในระบบการศึกษาได้อย่างตลอดรอดฝั่ง มีทักษะชีวิต และภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง
ในปัจจุบัน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความตระหนัก ในเรื่องของการที่จัดระบบ ดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ เพราะเราถือว่าเด็กหนึ่งคนนั้นมีความหมายต้องได้รับการยอมรับและก็ดูแลอย่างทั่วถึงทั้งเรื่องของทักษะชีวิต เรื่องความรู้ ทักษะอาชีพ เพื่อให้เด็กทุกคนนั้นได้รับ การพัฒนาอย่างครบด้าน วิธีการของเราในสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาพื้นฐานนั้น ก็จะทำหลักสูตรนะครับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2551 เราก็มีสอดแทรกในเรื่องต่างๆนะครับ เรื่องของ ทักษะวิชาการนะครับ ซึ่งเป็นทักษะหลัก มีทักษะอาชีพ วันนี้สังคมในโลกทุกวันนี้ ถือว่าเป็นสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย เป็นการเปลี่ยนแปลงที่พวกเรานั้นจะต้องปรับตัวให้ทัน ในเรื่องของยุคดิจิตอล ยุคโลกสังคมออนไลน์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาพื้นฐานจึงตระหนักในเรื่องนี้ แล้วก็นำไปสู่การพัฒนา แล้วก็จัดทำเป็นระบบ โดยเฉพาะวันนี้เรามีศูนย์เฉพาะกิจและช่วยเหลือนักเรียน นะครับ ซึ่งสพฐเองได้ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับในเรื่องของการติดตามและให้ความช่วยเหลือและดำเนินการในเรื่องนี้เป็นการเฉพาะ นั่นหมายความว่าเด็กของเราทั้งหมด 7 ล้านคนที่เราดูแลอยู่ ใน 30,822 โรงเรียนนะครับ รวมถึงคุณครูอีก 400,000 กว่าคน ซึ่งทุกคนนั้นเป็นบุคลากรและเป็นหน่วยงานที่ต้องดูแลเด็กทุกคน การศึกษาขั้นพื้นฐานนั้นจะต้องดูแลให้ครอบคลุมทั้งระบบ การจัดระบบสำคัญยิ่งครับ วันนี้ระบบที่เรามีอยู่นั้น เรามีหลายระบบลงไปช่วย ระบบที่สำคัญที่สุดวันนี้เรามองว่าระบบของการ ช่วยเหลือนักเรียนนั้นก็คือเรื่องการที่ ระบบของการเยี่ยมบ้าน ระบบการแนะแนว ระบบของการให้ความช่วยเหลือเฉพาะกิจเฉพาะเรื่อง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือนักเรียนทุกคนคือลูกของเรานะครับ ต้องช่วยกันดูแลทำให้เด็กทุกคนนั้นได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ เด็กไทยดีนะครับ ชุมชนดี สังคมดี ประเทศชาติก็ดีเช่นกัน ขอกำลังใจให้ครับ ก็ขอให้การทำงานทุกคนนั้นได้เกิดประสิทธิภาพและคุณภาพตลอดไปครับ
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง